What's up everyone ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Once Human เป็นเกม Co-op Survival Looter Shooter โดยมีเนื้อเรื่องย่อๆประมาณนี้ครับ มันจะเกี่ยวกับว่าเราเป็นผู้รอดชีวิตคนหนึ่งในโลกใบนี้เว้ยแล้วอยู่ๆเนี่ย ปีศาจต่างมิติมันก็บุกเข้ามาในโลกนะครับ และเราต้องอาหาทรัพยากรสร้างบ้านตั้งหลักปักฐานนะครับ แล้วจะมีแบบว่าพวกฝ่ายมนุษย์เข้ามาบุกบ้านเราด้วยนะครับ และเราต้องป้องกันฐานเราด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วยังมีเนื้อเรื่องที่เราต้องไปสืบสวนสอบสวนนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้ใบนี้กันแน่นะครับ เราจะมีความลึกลับซับซ้อนอะไรพอสมควรนะสำหรับเกมนี้ผมให้ผมนึกถึงเกมพวก Control Death Stranding แล้วก็แล้วก็ซีรีส์ Stranger Things เลยครับ อะไรประมาณนั้นเลยครับ แล้วแนวมันก็คล้ายเกม Rust Ark อะไรพวกนี้อ่ะประมาณนั้นจะเป็นแนวนั้นเลยครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยระบบผมว่าล้ำกว่าเยอะเว้ยส่วนตัวผมนะผมคิดว่างั้นนะ เพื่อไม่ให้รอช้าเรามาสัมผัสประสบการณ์กับเกม Once Human กันดีกว่าครับ โย สวัสดีครับทุกทุกท่าน ส่วนแรกแล้วครับเรามาดูตรงที่ customization ของเกมนี้กันนะครับ ผมคิดว่าระบบการแต่งตัวเนี่ยผมว่าทำมาได้ละเอียดพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าบางอย่างนั้นจะจำกัดอายุบ้างเหมือนกัน แต่ผมคิดว่ามันทำมาได้โอเคเลย มันถือว่า starter มาได้ดีแต่ ก็ติหน่อยก็คือมันอยากจะอยากจะให้ทำให้มันกว้างขวางกว่านี้นะ เออ อันนี้มันเหมือนว่ายังน้อยอยู่ กว่าหน่อยหนึ่งผมคิดว่ามันน้อยอยู่นะ เออสำหรับผม เอาตรงก็คือตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ let's go ไป Devil Snake <laughs> ชิคกูแม่งบิวจะบายเลย โอเค
Liquid nitrogen,
description อะไรวะเนี่ย liquid nitrogen ร้อยเก้าสิบห้า
negative one hundred ninety-five point seven nine Celsius.
องศา เชื่อมมาตรงนี้เลยวะ โอเค
Physical movement or brain function
เหมือนทางสมองก็
not detected.
ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
Subject status
เอ่อ subject status คงที่
stable. Dagger still stuck in the sheath.
มีดก็ยังอยู่ในฝักอยู่
Inspection four eight one complete.
สุดแล้วประสบการณ์ตรวจสอบถือว่าปลอดภัย
Requesting a higher power outlay for the isolation chamber to prevent any further outages.
ขอ พลังงานด่วนๆด้วย เราจะได้ตรวจสอบได้ อุ๊ย อะไรอะ
What's that?
มีพลังจิตอะไรวะ
Security breach.
เอาแล้วมึง Security Breach เออหืม What the What the อะไรวะเนี่ย เหมือนเราเป็นหนูทดลองอะไรสักอย่างเลยวะ แล้วมันเหมือนว่ามีอะไรแหกเข้ามานะครับ ในระบบความปลอดภัย เปิดมา ในธีมนี้ผมคิดว่ามันเหมือนกับ Stranger Things เลยว่ะ <laughs> เอาตรงนะ มันเหมือนมากเลยครับ มันเป็นการผสมผสานระหว่าง Stranger Things กับเอ่อไอเกมอะไรวะ ที่เป็นของ เอ้ยอะไรอะ ใบมีดมันปักอยู่ที่อกเราใช่ไหมผมมันบอกอยู่ What the อะไรวะเนี่ย กด F ค้างเป็นการดึงออกนะครับ ฮะ The fuck ใช่จริงด้วยเราเป็นหนูทดลองนะครับ ถูกจับมาทดลอง โอ้ย โอเคมาละ อ่า ตูด พอพอพอไม่ไม่ไม่เฮ้ย อะไรอะ อ่า ผมนึกนึกออกแล้วนะครับ มันเป็นเกม Control นะเออซึ่งเกม Control อืม มันเหมือนกันเลย คล้ายๆกันนะครับ งานศิลป์อะไรอย่างงี้ โอเค เหมือนเราฉีดไอ้ healer ไปนะครับ เป็นยารักษา แล้วมีดมัน มีดอะไรวะนะ เออ นี่ไง มันมีดมา warp ได้ด้วยนะครับ โอ้ shit โอเค move around camera อ่าฮะ sprint shift เหมือนเดิม โอเค เหมือนเกมทั่วไป เหมือนเราอยู่ในเกม Death Stranding นะครับ คล้ายๆกันคล้ายๆกันเอ้ย มีอาหารด้วยว่ะ โอเค เอามาเลยเลยอ๋อฮะมี stamina hydration อาการหิวน้ำอะไรด้วยนะครับ อืม โอเค เราสี่เป็นการ what the f- <laughs> เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย <laughs> น้ำมันขึ้นอย่างนี้เลย Control เป็นการ roll นะครับ โอเค เหมือน Dark Souls อันนี้อะไรอะ Memo เหรอ Memo Division Securement Memo นะครับ เป็นการเอ่อเก็บรักษา อ่ะ Top Secret เลย เอ ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ มีการเข้าถึงของพื้นที่การทดลองโครโนนะครับ ซึ่งมันต้องเปลี่ยนทุกๆวันนะ ในวันนี้เนี่ยโค้ด ดี สอง สาม วันทดลองก็คือ ศูนย์ เจ็ด สอง แปด รหัสนี้ถูกอัปเดตแล้ว confirm แล้วจาก Supervisor จริง สาม ถูกอัปเดตรหัสแล้วเรียบร้อย โอเค เป็นการรหัสอะไรสักอย่าง ศูนย์ เจ็ด เอ้ยอะไรนะ ดูแป๊บนึง ศูนย์ เจ็ด สอง แปด นะครับ โอเค ศูนย์ เจ็ด สอง แปด จำไว้ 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 โอเค เรากระโดดได้ไหมโอ้ ได้ด้วยว่ะ โอเค กระโดด กระโดดสูงเหมือนกันนะ backpack อ๋อ กด กด I นะครับ เป็นการกด backpack โอเค เข้าใจแล้ว ความหิว กระหายน้ำ แล้วก็ sanity นะครับ คือจิตใจของเรา โอ้ มีระบบจิตใจเราด้วยนะ แล้วก็ stamina นะครับ เป็นแบบว่าความความเหนื่อยอะไรอย่างงี้ โอเค เรา เอ่อ ศูนย์ เจ็ด สอง แปด ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ศูนย์ เจ็ด สอง แปด เรียบร้อยนะครับ โอเค V เป็น melee attack อ่าเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับ กด V รู้เรื่อง รู้เรื่องเอ้ยโอเค Rosetta Researcher เหรอ อืม เป็นหน่วยทดลองเหรอ เหมือนว่าสัญญาณการทดลองเนี่ย เหมือนว่าสิ่งเหนือธรรมชาติ พอมันใกล้ตัว subject ศูนย์ เจ็ด สาม ก็คือตัวเรานะครับ เหมือนว่าจะเป็นตัวเราเว้ยเท่าที่ผมจับใจความได้นะ อืม มันจะทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นนะ อะไรประมาณนี้ นี่อะไรอะ access card นะครับ เราเก็บมาได้ แล้วนี่คือ ฮะ เฮ้ย นี่มันกระเป๋าแบบ บี บี เลยด้วยว่า <laughs> บี บี ใน Death Stranding แล้วนี่คืออะไร ภาพพิภพเหรอ ไหนนี้ ตัวฉันอีกคนนึง what อ๋อ นี่คือกู warp มาตรงนี้เหรอ What the fuck เออ แปลกดีว่ะ <laughs> โอเค เอ่อ แล้วเรามีกระเป๋าด้วยนะครับ เอ้ย เราจะมี บี ดี ให้ให้เก็บปะวะ น้องมอง บี ดี วุฒ เอ่อ เมื่อกี้ทำไมกูไม่เห็นวะ เออ เอาอ่ะคุยกับมันนะ คุยกับนกประหลาดตัวอะไรวะ เอ่อ
Well, it's good to see another face.
ก็นะ ดีใจที่ได้เห็นอีก หน้าอีกคนหนึ่ง
I thought I was on my own.
นึกว่าจะอยู่คนเดียวซะแล้ว
And you're a metahuman, too.
แล้วนายก็เป็น metahuman เช่นกันเหรอ metahuman เหรอ เราเป็นมนุษย์พลังพิเศษอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะถามเลยแล้วกัน metahuman คืออะไร
I don't know who you are,
ฉันไม่รู้ว่านายเป็น ใครแต่
but I know what you are. You awakened in the cradle.
ฉันรู้ว่านายเป็นตัวอะไร นายเกิดมา จาก Cradle
And that's something only a metahuman could do.
เป็นสิ่งเดียวที่ metahuman ทำได้
You lost your memory.
นายสูญเสียความทรงจำใช่ไหม
Do you remember who you are?
ล่ะ นายจำได้หรือเปล่าว่านายเป็นใคร เอ่อ ไม่จำไม่ได้
Nope.
<laughs> พยักหน้า พูดไม่ได้นะครับ ตัว ละครออนไลน์
It must have been that fluctuation just now.
อาจจะเป็นเอ่ออะไรบางอย่างระบบนะ
It trapped me in the cradle.
มัน ทำให้ฉันติดอยู่ใน
It could have robbed you of your memories.
Cradle
You can call me V.
มันน่าจะเป็นการสาเหตุที่ทำให้นายลืมความทรง
It seems that our interests are aligned, metahuman.
จำ ฉันชื่อว่าวีนะ ฉันเป็นพันธมิตรกับนายได้อ๋อโอเค อ่างั้นถามเลยแล้วกันเราอยู่ไหน ที่นี่ดูอันตรายนะ
This place is called a monolith.
ที่นี่มันเรียกว่า Monolith
Rosetta uses this place to secure deviations and perform experiments on them.
โรสตา ใช้ที่นี่เป็นการเก็บ Deviant และ ทดลองกับมัน
I wasn't expecting this many deviants, though.
ฉันไม่คิดเลยว่าจะมี Deviant เยอะมากขนาดนี้นะ Deviant กันเหรอเป็นด้วย you come here อ่ะ นายมาที่นี่ทำไม
I came to secure a deviation,
ฉันมา ช่วย
a paper butterfly.
Deviant นะ
But I think something must have scared it.
Paper Butterfly นะครับ
Right now, though, we need to move.
ตอนนี้เราต้องไปแล้ว
I can show you the way out of this place, but only if you help me complete my mission first.
ฉันนำทาง ได้นะ
All right?
แต่ฉันอยากให้นาย
All you have to do
ช่วยให้ฉัน
is listen to what I tell you.
ทำภารกิจก่อนนะ โอเค ได้ได้ได้ มันบอกขอให้เราช่วยทำภารกิจนะครับ อ่ะจัดไป ก่อนที่จะจะนำเราออกจากที่นี่เนาะ โอ้โอ้โหไอ้ชิ้นแม่งล้ำว่ะผมชอบนะเนี่ย <laughs> ผมชอบความล้ำของมัน แล้วก็ความพิศวงของมันนะครับ ถึงแม้ว่า trailer มันจะแปลกๆไปไหนก็เถอะเออโอเค เรามี weapon crate เก็บเกี่ยวอาวุธได้นะครับอ้าวก็มีมีดเอ้าใช่กูก็มีแล้วใช่ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ เป็นมีด เอ่อไดยาโอเค โอเค melee attack อืม อืม อืมเฮ้ยศัตรูว่ะ เรา stealth ได้ปะได้นี่ว่ะอืม stealth เลย กู stealth เลยละกัน
This is a life form that has been infected with stardust.
อืม ไอสิ่งมีชีวิตเนี่ย แหละมันติดเชื้อมาจาก
It's called a deviant.
Stardust นะ มัน ชื่อว่า Deviant
Our world has been overrun with deviants ever since Starfall.
โลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วย Deviant มากมาย ห ลังจากที่
Ordinary humans can't take high levels of stardust exposure.
ดาวตก มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา อ๋อ ก็คือถูกติดเชื้อนะครับ
But you're a metahuman. You should be fine.
แต่นายเป็น metahuman นายไม่ไม่
In fact, if the conditions are right,
เป็นไรหรอกอ๋ อ
you might even be able to use stardust to your advantage.
นายอาจจะใช้ Stardust เนี่ยเป็นเอ่อตัวใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะอ๋อเหรอ อืมเราได้ขนมปังด้วยโอเค <laughs> ขนมปังจากไอ้สัตว์ประหลาดนะครับ คือไอ้พวก Deviant พวกนี้เนี่ยมันเหมือนว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาที่โดนเอ่อดาวตกมันทำให้มันติดเชื้อนะครับ แต่เราเป็น metahuman เราไม่เป็นไรเราไม่ใช่คนธรรมดาไงเออ เพราะงั้นนี่สบายๆครับ โอเคเราจะ stealth kill ตรงนี้วิ วิเอาไม่ได้แล้วว่ะอุ้ยอุ้ยตายแล้วเฮ้ยอืมอืมอืมนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะชอบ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  activator เหรอมันคืออะไรวะ activator อ๋อเป็นเลือดนั่นแหละเออเป็นยาฉีดให้ตัวเราได้จับไปนะอืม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 สับแหลกสับแหลก อ๋อเรามีหมวกแก๊ปหนึ่ง หมวกแก๊ปโง่ๆนะครับกับเอ่อ fabric material นะอันน่าจะมีการคาบของโชว์เลยอืม เราได้หมวกมานะครับหมวกโง่ๆมาหนึ่ง อี เอ โอ้โห โอเคเรากด K เป็นการดูได้ detail อะไรอย่างงี้อ๋อกด K เป็นคีย์ลัดอ่า armor slot อืมมันจะมีความทนทานด้วยนะครับ มันพังได้นั่นแหละเอาง่ายๆแล้วก็มี skill ให้เราแบบว่า เพิ่มความ speed อะไรอย่างงี้ได้ โอเคเข้าใจ blueprint นะครับ blueprint โอ้ยแค่มี ระบบ craft ปืนด้วยว่ะใช่ปะ ใช่ปะวะ อันนี้ผมที่ผมเข้าใจนะ เป็น blueprint สร้างปืนนะครับ อุ้ย เฮ้ยเท่อยู่นะทำไปเล่นไป เออเออดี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 โอเคเราขึ้นก่อนดีกว่าครับ เฮ้ยผมชอบมากเลยเฮ้ย โรสตากาดด้วยว่ะ ตอนนี้มันค่ำคืนแล้วนะ พยายามใช้เอ่อไฟฉายโอเคโอเคได้ได้โอ้เรามีประตู warp ด้วยนะครับ ไปสองทาง โอเค อ่ะอันนี้มึงมึงใครเนี่ยอ่ะมันพูดถึงเอ่อโปรเจกต์ไอ้ butterfly นะครับมันเหมือนเป็นกระดาษ เอ่อกระดาษผีเสื้อนะกระดาษผีเสื้อที่ไอ้นกมันพูดถึงมันต้องการสิ่งนั้นนะครับ อ่าอะไรประมาณนี้เรานั่งได้ป่าวะผมอยากรู้จริง เยอะเยอะเยอะอืมอืม ไม่รู้ว่าเรานั่ง stealth ได้หรือเปล่าแต่มันมีท่า stealth ได้แสดงว่าเรานั่งได้เว้ยแต่ผมไม่รู้วิธีนั่งอ๋อกด C นั่งแหละโอเคเข้าใจละเรามาดูภารกิจหลักต่อดีกว่าเป็นรูปผู้หญิงนะครับ ไม่รู้ว่ามันสื่ออะไรแต่มา หนูเป็นใครนี่ อ่ะแตะ โอ้โหแตะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทำไมมันแตะตรงนั้นวะเออเออช่างมันแล้วกันแล้วเรา warp มาตรงนี้เลยนะครับ The fuck อะไรอะอ๋อเราสามารถที่จะใช้ เอ่อ ไอพวกไอเศษอะไรพวกเนี้ยเศษสีแดงๆเนี่ย มันจะจะมันจะฉายแบบว่าภาพคนในอดีตได้นะครับแบบว่าเหตุการณ์อะไรอย่างนี้อารมณ์เหมือนว่าดูเหตุการณ์ในอดีตได้อะไรประมาณนี้นะครับกด Q activate ก่อน
D V T zero one one?
ดี วี ที ศูนย์หนึ่งหนึ่งนั่นเหรอ
My name is Victor Hammett.
ฉันชื่อวิกเตอร์แฮมเม ดนะ
What's your name?
เธอชื่ออะไรอ่ะ
Don't know.
ฉันไม่รู้สิ
All I know is that
หนูก็รู้ก็แค่
I'm a monster.
หนูเป็นสัตว์ประหลาดอะ
My mother,
แม่ของหนูอะ
my father,
พ่อหนูด้วย
and everyone else.
และทุกๆคนอะ
They're gone.
พวกเขาตายหมดแล้ว
And it was all my fault.
และเป็น ความผิดของหนูอะ
Hey, hey.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน สิ
Try and stay calm.
ใจเย็นก่อน
I'm here,
ฉันมาที่นี่ แล้ว
and I will do everything
ฉันอยากจะทำทุกอย่างเพื่อ
to help.
It's no use.
ช่วยเธอนะ ไม่มีผล หรอก
No one can help me.
ไม่มีใครช่วยฉันได้
Would be better for everyone if I just, just
มันจะดีกว่านะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ย
leave me alone.
ให้หนูอยู่คนเดียว
Please,
ขอร้องละ
don't waste your time on me.
อย่าเสียเวลากับหนู เลย
I'm afraid I can't do that.
ฉันคงทำไม่ได้หรอกนะ
And you're not a monster.
และเธอไม่ใช่สัตว์ประหลาดด้วย
In fact, you're very, very special.
ที่จริงแล้วเนี่ยเธอพิเศษมากด้วยนะ
Just need to learn how to control your power.
ฉันแค่อยากจะเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของ เธอ
Once you do that,
ถ้าเกิดว่า เธอทำได้แล้วก็
you can help fix this broken world.
เธอสามารถช่วยเหลือมัน โลกนี้ได้ด้วยนะ
We can do that together.
เราจะทำด้วยกัน โอ้ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ในการทดลองนี้นะครับ แล้วเหมือนว่ามันจะมีพลังพิเศษอะไรสักอย่าง โอเคป่ะ
My butterfly.
เออผีเสื้อของหนูเนี่ย
It's flying.
มันบินได้อะ
Yes, the first deviation.
ใช่เป็น Division ตัวแรกอะนะ
Look how changing it is.
โอ้ ดู
I remember my name now.
สุภาพมากเลยอะ
It's Mitsuko.
ฉันจำชื่อหนูได้แล้ว
It means
หนูชื่อมิซุโกะ
child of light.
หมายความว่าเด็ก แห่งแสง
It's my first creation.
เป็น
I will create more.
สิ่งแรกที่หนูสร้างมา หนูจะสร้างมันอีก First Division งั้นเหรอ อ๋อ เหมือนสิ่งแปลกปลอมตัวแรกก็คือผีเสื้อกระดาษนั่นเองนะครับ โอเค เข้าใจ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
Need something powerful to challenge the evolutionists.
เราต้องการพลังงานที่ สามารถที่จะทำลาย
And I think I finally found it.
Evolutionist ได้ และฉันคิดว่าฉันเจอแล้ว
You.
เธอนั่นแหละ
Hey, we can secure other deviations. We can use them to forge a new path
เฮ้ยเราต้องไปช่วย Division คนอื่นนะ
and bring about true evolution. This will be the Mayflies' mission.
เราสามารถเปลี่ยนแปลง ได้
This is why we'll fight.
นั่นแหละคือเหตุผลที่เราสู้
Mayfly?
That's right.
เมฟายก็เหรอ ใช่
Mayflies.
เมฟายจ้ะ
Small, yet invincible.
มันเล็กมากแต่ก็พลังงาน
Humanity may seem puny now, but we'll prove we can endure.
สูง มนุษยชาติเนี่ย เราสามารถที่จะทนทานมันได้ พูดถึงเรื่องอะไรวะ เมฟาย เหมือนว่ามันจะใช้ผู้หญิงในการแบบว่าต่อสู้อะไรบางอย่างนะครับ โอเค ภารกิจหลักเราไปตรงนั้น เอ่อ อุ๊ยมีซอมบี้ตัวนี้ด้วยวะขอเป็นนึงนะเป็นนึงนะ เออ ทางนี้มีอะไรวะ อยากรู้ โอ้ มีกล่องว่ะ โอเค เยอะๆมาเห็นกูแล้วนี่ว่าใช่ไหมโอ้ชิตมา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 ภาษาแมน โอ้โห แล้ว อืม อืม ไอหัว ไอหัวหีบ ใช่เหมือน Mimic เลยวะเฮ้ย อะไรอะ what เราหยิบมาได้ what หนานี้ใช่หยิบมาได้เลยวะหยิบไอตัวหัวกับ โอ้ shit what ฮะ อะไรวะเนี่ย ยิงยิงได้ด้วย what เฮ้ย อย่างเจ๋งเลย โอ้โห เราสามารถที่จะเอาจับหัวนี้มายิงได้ด้วยนะครับ เชี่ยอย่างเจ๋ง เรามีกระสุนด้วยนะ กระสุนสิบสิบกว่านัดนะครับ โอเค อีกตัวนึงอยู่ไหนแล้ววะ หนานี้ ไปแล้ว เชี่ยมีการแบบหยิบหัวมายิงศัตรูได้ด้วยนะครับ เออ เจ๋งว่ะ เอาถุงมือมาเยี่ยมไปเลย โอเค เอาหยิบมา เชี่ยเขาชอบเลยว่ะ <laughs> เออ ผมเริ่มชอบเกมนี้แล้วว่ะพูดตรง โอเค กระโดดไป เฮ้ย
The deviation.
เอาหายไปแล้วเหรอ
We found it. Reach out your left hand
โอ้นายเจอ Division แล้ว
and see if you can feel the rhythm of it.
ลองจับดู สิ
And try and secure it.
พยายามที่จะเอากลับมาได้ให้ได้นะอ๋อเหรอ โอเค เออเอาออกกันก่อนดีกว่าไอ้หมวกนี้ หัวกระเป๋า เออหยิบมา ได้ปะวะ อืม ได้มาแล้วนะครับ Butterfly Effect เออเออเจ๋งดี แล้วนี่อะไรเนี่ย อ่ะแตะอีกรอบนึงนะครับ น่าจะเป็นการวาร์ป ใช่จริงด้วย โอเค คนนี้คือมิสุโกะใช่ไหมเป็นชื่อของเธอ เหมือนเธอเป็น subject อะไรบางอย่างการทดลองนะครับ แบบอีกมิติหนึ่ง วิ เป็นรูป Infinity เชี่ยชอบเพลงว่ะเออ เออ แต่นี่มันจะสื่อถึงอะไรวะ ผู้หญิงคนนี้ แล้วเราจะได้เจอเธอหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วเรามา what the fuck เราอยู่บ้านไหนวะเนี่ย <laughs> what งงเลย <laughs> what the fuck เดี๋ยว อ้าว มิสุโกะด้วยว่ะ ฮะ อ้าว มิสุโกะโรเซตต้านี่เหมือนเป็น เหมือนจะเป็นหน่วยงานที่แบบจับตัวเรามานะ เพราะว่าเราตรงเสื้อเรามีแบบเขียนว่าโรเซตต้านะครับ แสดงว่ามันเป็นองค์กรอะไรสักอย่าง แล้วไอ้ฝ่ายของปีเตอร์แฮมเมตมันต้องการที่จะสู้กับมัน อืม น่าสนใจ อันนี้เป็นแบบ เฮ้ย อ๋อ นี่คือแบบทำอาหารได้ด้วยเหรอ โอ้โห เชี่ย <laughs> มีระบบหลายอย่างมากมาย เออเออชอบชอบชอบ อันนี้คือ Territory Terminal เหรอ มันคืออะไรวะ Detail Upgrade Territory ได้ อ๋อ เป็นการที่สร้างบ้านนั่นเองนะครับ เฮ้ย โอเคว่ะ ระบบเยอะแยะมากมาย สุดยอด อืม เหมือนว่าทางโรเซต้ามันก็วางแผนอะไรบางอย่าง แล้วก็แบบเปิดอะไรอะไรอีกแล้วนะครับทำให้มันเละขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ทำให้โลกเละขึ้นกว่าเดิม สำหรับ
V, you made it back.
วี นายกลับมาแล้ว
You're still alive.
นายยังมี ชีวิตอยู่
Yes, and look what I found.
ใช่ครับ และผม เจออะไรบางอย่างด้วย
A meta,
เป็น meta นะเขาเพิ่งเกิดมา
only just woken up. They were kind enough to activate the cradle and set me free.
อ่าฮะ เราเปิด cradle แล้วก็ให้คุณเป็นอิสระขอบคุณมากนะ
Thank you, MetaHuman.
metahuman
Your help means a lot to me.
มันมีความหมายกับ ฉันมาก
You can call me Mitsuko.
เรียกฉันว่ามิสโกะนะ
I used to be a metahuman as well.
ฉันเคยเป็น metahuman เหมือนกัน
Rosetta did all kinds of experiments on me.
โรเซต้าก็ ทดลองอะไรบางอย่างกับฉัน
That is,
เยอะแยะมากมาย เลยแหละ
until V saved me.
Mitsuko is a very special meta.
ก่อนที่วีจะ ช่วยฉัน มิสุกะเป็นคนที่
She can sense even the tiniest fluctuations in the stardust.
พิเศษแล้วนะ
It's thanks to her
อืม
that I was able to take refuge in this place after Starfall.
ขอบคุณเธอ ด้วยที่ทำให้ฉันสามารถที่จะไปที่ของ
You're safe here.
ดาวตกได้ คุณปลอดภัยที่นี่นะ อ๋อเหรอ เอ่อ ดาวตกอ่ะ ลองถามดูมันคืออะไร ไม่เข้าใจว่ะ
About twenty years ago,
เมื่อยี่สิบ ปีก่อน โร เซต้าได้ทำการเอ่อ
Rosetta triggered a major stardust fluctuation during one of their experiments.
Fluctuation Stardust เป็นหนึ่งในการทดลอง
As a result,
อ๋อ และ ผลลัพธ์ก็คือ
some great ones slipped through,
Great One มันหลุดเข้ามาได้
entering into our world.
และเข้ามาในโลกของ เรา
They brought increased levels of stardust with them.
เพิ่มเลเวลของ
That poison has seeped into every corner of our world now,
Stardust เนี่ ยอยู่กับมันด้วย ตอนนี้โลกก็ เต็มไปด้วยพิษ
spawning countless deviants and other dangers.
และเต็มไปด้วยสิ่งแปลกปลอมและอันตราย อ๋อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ไอโรเซต้ามันทดลองแล้วก็เหมือนประตูมิติอะแล้วไอสิ่งแปลกปลอมหรือว่า Great One นะครับ ไอเชี่ยผมนึกถึง นึกถึงเทพในบับบอลเลยว่ะ Great One เนี่ยมันก็เข้ามาในโลกนี้ได้นะ อ่ะ ตามนี้ ผีเสื้อกระดาษเนี่ย เป็นสิ่งแปลกปลอมที่คุณต้องการก็เหรออืม
Yes,
ใช่แล้วค่ะ
the butterfly is an emissary of sorts.
ผีเสื้อ เนี่ยมันเหมือนเป็น
I wanted it to help rescue other metas.
ฉันอยากจะใช้มันช่วย meta คนอื่น
The recent fluctuation must have startled it.
อ๋ อ
The important thing right now
สิ่ง สำคัญที่สุดก็คือ
is to secure it
ตอนนี้เราต้อง ช่วย
and ensure its safety.
ให้ถึง ปลอดภัยนะครับ metahuman คนอื่น
See that thing in the center of the room? It's a device for securing deviations.
ตรงกลาง room เนี่ยมันมี device
This makes them more useful
ที่สามารถที่จะเก็บสิ่งแปลกปลอม ได้
and safer to be around.
อ๋อ ก็คือเราจะเก็บผีเสื้อไว้ในนี้นะครับ โอเค เหมือนใน trailer เลยนะ เออ โอเค กด F use security อ่าฮะ select butterfly อ่า secure right click อ๋อ ใช้นี่นะครับอ๋อ
The butterfly is recovered.
น่าเก็บมาได้แล้ว
I think it likes you.
ฉันคิดว่ามันชอบนายนะ อ๋อเหรอ อ๋อ Demon Power Devil Snake <laughs> ชื่ออย่างเท่ <laughs> โอ้ย แล้วมีความรู้สึกมีอารมณ์ด้วยครับ เออ เจ๋งดีว่ะ สิ่งแปลกปลอมเนี่ยมัน
Deviations can be very dangerous if not taken care of.
อันตรายมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลมัน
They can radiate stardust,
อ๋อ
which can lead to all kinds of unpredictable consequences.
มันอาจจะทำให้เกิดเอ่อเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิด ได้
This is why we created the Mayflies.
นั่นแหละคือเหตุผลที่เราต้องสร้าง Mayfly
We need cradles and securement units to keep deviations contained.
มันทำให้ Cradle และ Securement Facility เนี่ย เก็บสิ่งแปลกปลอมได้
We're finding ways for humans and deviations to live in harmony.
เราหาทางที่จะให้มนุษย์ กับ
This is our best chance of cleaning up Rosetta's mess.
สิ่งแปลก ปลอมเนี่ยอยู่ ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ แต่สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือต้องกำจัดพวกโรเซต้า อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
Some deviations are friendly,
สิ่งแปลกปลอมบางอย่างก็ friendly เหมือนกันนะ
like the butterfly.
เหมือนกับผีเสื้อนี่ไงแต่ตัวอื่นเนี่ยสิ
But others, like the ones inside monoliths,
เหมือนกับใน monolith อะมันอันตรายมาก
are extremely dangerous. It's not practical to secure all of them,
ถ้าเกิดเรา ไม่ secure ทั้งหมดแล้วก็
but if we can learn more about them, maybe we can find ways to live alongside them.
เราต้องเรียนรู้มันได้นะ โอเค โอเค เรา เรียนรู้มันได้
That's the goal. You must be prepared.
คุณต้องเตรียมพร้อม
The stardust just keeps spreading,
Stardust เนี่ยมันถูกแยกออกมาแล้ว
and we aren't sure why.
เราก็ไม่ชัวร์ว่าทำไม วิหนานี้ หนานี้ อะไรวะ
Be careful!
ระวังนะ
That must be a siren!
นั่นต้องเป็นไซเรนแน่นอน ไซเรนเหรอ
Shit, must have gotten through.
เชี่ยมันต้องกลับมาแล้วแน่นอน
Come on, Meta. A deviation from another world just entered this space.
มาเร็ว เบต้า เหมือนสิ่งแปลกปลอมมันจะเข้า มาในโลกนี้แล้ว
It won't go down without a fight. Take the butterfly with you.
เราต้องสู้กับมัน เอาผีเสื้อไปด้วยนะ มันช่วยนายได้ อ๋อเหรอ โอเค โอเค